ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไมล์น้อยประวัติศูนย์มีไว้ให้ตรวจสอบนะฮะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Camry นะฮะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบหก เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้น รถมือเดียวจากป้ายแดงเลย รถผู้บริหารใช้งาน เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ Toyota Camry ไปดูคลิปนี้ต่อให้จบเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ ช่องจองจัดจบทุกๆคนด้วยนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้เจอกันนะครับ วันที่ เก้า เดือน เจ็ด นะครับ เช้าๆนะ ผมมาปล่อยรถนะครับ มีโอกาสดีๆก็มาจัด Camry ให้ได้ดูสักหนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ เป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ของคันนี้เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถผู้ ผู้บริหารใช้งานนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับ สำหรับสภาพตัวรถนะครับ ผิวพรรณต่างๆนะ ภายในนะครับ ช่วงลงช่วงล่างผมได้ลองขับมาสักระยะหนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับ เทสรถก่อนที่จะมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับ แจ่มจริงนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเลี้ยวสุดไม่มีดงไม่มีดังนะครับ งามๆเลยตามเลขไมล์นะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะฮะ พี่ๆบางท่านสงสัยนะครับ ทำไมไมล์น้อย ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวลนะครับ รถเพชรยนต์ทุกคันนะครับ เรามีประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบได้นะฮะ และรถทุกคันเนี่ยโครงสร้างเกรด A นะครับ เกรด A เท่านั้นเลยสำหรับรถที่บริษัทเพชรยนต์เอามาขายนะครับ รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับโคมไฟหน้านะฮะ ตัว Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับ จะได้เป็นโคมเลนโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ สี่เม็ดด้านล่างแบบนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ งดงามสำหรับตัวไฟหน้าไม่มีร่องรอย รอยแตกลายงารอยเหลืองอะไรนะครับ คิ้วนะฮะ คิ้วไฟหน้านะครับ ลากยาวติดมากับกระจังหน้าแบบนี้นะครับ นี่ยาวๆมาเลย คิ้วฝากระโปรงก็ได้เป็นโครเมียม สวยนะครับ ดู luxury นะฮะสำหรับตัว Camry นะฮะ ก็ตามสไตล์นะครับ เป็นรถที่ segment ใหญ่ที่สุดของรถเก๋งของ Toyota และแบรนด์ Toyota เนี่ย Camry เนี่ย คือที่หนึ่งแล้วนะครับ ในเรื่องอ่าสมรรถนะนะฮะ ขับนิ่มมาก ขับทีแทบจะหลับนะฮะสำหรับตัว Camry นะฮะ พี่ๆท่านไหนที่เคยใช้อยู่นะครับ น่าจะทราบดีนะเรื่องสรรพคุณของตัวตัว Toyota Camry นะครับ งดงามเลยคันนี้ผิวพรรณเนี่ยตั้งขายเรียบร้อยแล้วนะคันนี้ผิวพรรณเนี่ยเดี๋ยวเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรามาดูกันหน้างานอีกทีที่จะต้องให้เก็บให้อะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถมาชี้ได้นะฮะรถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะตัวนี้มีมาให้แล้ว สอง จุดนะครับ ด้านหลังอีก สี่ จุดเดี๋ยวผมพาวนไปดูนะให้ดูผิวพรรณดูรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับ ตัวกงตัวแก้มนะฝากระโปรงเดิมๆนะครับ บางๆแบบนี้นะฮะโลโก้เครื่องยนต์นะครับ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ก็ติดอยู่ครบถ้วนนะฮะงดงามเลยนะครับคันนี้พี่ๆที่กำลังหา Camry ไว้ใช้งานนะฮะไม่อยากให้พลาดคลิปนี้นะครับพยายามดูให้จบนะผมจะ แซะทุกรายละเอียดเลยสำหรับตัวรถนะครับตัวไฟหน้านะฮะมันก็ปรับสูงต่ำเองได้ด้วยนะครับเป็นอัตโนมัตินะฮะสำหรับตัวไฟหน้าของ ตัว Camry คันนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับมี blind spot มาให้นะครับแล้วก็เวลาถอยหลังเนี่ยกระจกเขาจะ เลื่อนลงนะฮะพับลงอัตโนมัติด้วยนะฮะมันจะเบี่ยงลงมานิดนึงให้เราเห็น มุมมองเวลาถอยได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว Camry นะฮะล้อแม็กนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กอ่าห้ารูนะครับขอบสิบหกนะดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับรหัสยางได้ตัวนี้เลยนะครับสองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับตัวปียางคันนี้ได้เป็นยางปียี่สิบนะครับเป็นยางมิชลินปียี่สิบนะฮะดอกยางร่องยางเนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไงมันใช้ไม่ได้แล้วผ่านการตรวจเช็คจาก ทางฝ่ายช่างนะครับถ้ามันใช้ไม่ได้ผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิม เนี่ยไม่มียงไม่มีเยิ้มอะไรนะครับไม่มีบุบ เดิมๆแบบนี้เบ้าโช้คและซุ้มล้อล้อเดิมๆทุกอย่างเดิมๆนะครับโครงสร้างตัวรถเกรด A แน่นอนนะฮะผิวพรรณตัวรถนะครับไม่มีตำหนิไม่มีลักยิ้มนะครับสวยๆเดิมๆทุกจุด เหมาะควรค่าแก่การใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับตัว Camry คันนี้นะฮะราคาก็ไม่แรงนะฮะปีสิบหกนะครับ เพชรยนต์นะครับเราตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะได้รถใหม่แค่ เจ็ดหมื่น ไปใช้งานนะครับป้ายแดงของตัว Camry คันนี้นะฮะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้หันไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ หันไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเพชรยนต์ขายวันนี้ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับสำหรับตัว Camry และไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเนี่ยและที่สำคัญนะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะเราได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับกับธนาคารธนชาตินะฮะต้องแจ้งกันไปตามตรงนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจนถึง สองจุดเก้าเก้า เลยนะฮะ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้ในการผ่อนระยะ สี่ ปีนะครับผ่อนต่ำสุดที่ สี่ ปีนะฮะจะได้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า หก และ เจ็ด ปีผ่อนแบบสบายๆดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะฮะณปัจจุบันนะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปีนี้นะฮะดอกเบี้ยเรทต่ำกว่ารถป้ายแดงนะครับทำให้เราซื้อรถคันนี้คุ้มมากสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยได้ต่ำกว่าป้ายแดงนะครับแล้วไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะฮะสำหรับการซื้อ Toyota Camry คันนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้และดอกเบี้ยต่ำกว่าป้ายแดงและราคาหั่นครึ่งจากป้ายแดงเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับตีว่าป้ายแดงล้านสี่นะครับวันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน คุ้มแน่นอนนะครับไปดูต่อเลยเรื่องรายละเอียดตัวรถผมแจ้งโปรโมชั่นให้ทราบแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ารถเดิมขนาดไหนนะครับกระจกนะฮะเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับเดิมแท้ Toyota ทุกบานเลย นะกันศาสตร์ยังไม่ได้ติดมาให้นะครับพี่ๆท่านไหนที่จบรถคันนี้กับผมนะซื้อรถคันนี้กับผมบิวเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวติดกันศาสตร์ให้ฟรีนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วง อ่ะดูต่อนะครับเสา B นะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับเสา B นะสติกเกอร์มอกติดอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกนะให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับแผ่นเพจนะฮะแผ่นอ่าเพจเดิมนะครับไม่ลอกเลยนะครับปีสิบหกแท้ๆแบบนี้ นะฮะ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับหัวน็อตเสา B เดิมๆไม่เคยขยับนะครับภายในเนี่ยเป็นสีเบจนะครับคันนี้ตัดด้วยลายไม้นะครับเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะภายในเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมพาไปดูด้านฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะรอบนี้ขอฝั่งนี้ขอดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับเนี่ยหัวน็อตแก้มเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลยหัวน็อตประตู นะครับสวยๆโครงสร้างเดิมๆสครับเพจของ Camry ติดอยู่ครบถ้วนนะฮะงามๆแกะกระดูกงูให้ดูนะฮะค่อนข้างจะแกะยากเลยแน่นมากนะแต่ผมขออนุญาต ดึงให้ดูกันเห็นชัดๆแบบนี้ นะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับกลมคม เนี่ยกลมๆคมๆเลยไล่มาให้ดูได้เลยนะครับรถของทางเพชรยนต์ทุกคันอย่างที่ผมแจ้งไปนะว่า โครงสร้างเนี่ยเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะฮะเพชรยนต์เราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายให้พี่ๆได้รับได้ชมกันนะครับขอฝากด้วยนะครับพี่ๆฮะถ้าสนใจนะครับโทรมานะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับสามารถ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูได้นะในเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะหรือรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะโปรโมชั่นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษที่ผมแจ้งไปนะฮะดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า ถึงดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับมาดูกันต่อเลยด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับด้านหลังนี่สวยๆไม่มีร่องรอยการแตกลายงาเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะแล้วก็คิ้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยลากยาวมาตัดกับตัว ไฟท้ายได้เลยนะครับงดงามเลยนะฮะโลโก้ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Camry นะฮะโลโก้ Toyota สองจุดศูนย์ จี นะครับหรือ โลโก้เครื่องยนต์นะครับ ดี โฟร์ เอส นะครับเป็น รุ่นเครื่องยนต์ของ Camry ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะเซ็นเซอร์ถอยอีกสี่จุดนะครับด้านหลังนะฮะเรียกว่าความปลอดภัยเนี่ย ระดับ Luxury จริงๆนะฮะระดับรถนี่ที่เป็น segment ที่สูงที่สุดของ Toyota เขานะฮะ Toyota Camry คันนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยผมพาไปดู นะครับด้านหลังนะฮะแกะยากนิดนึงให้ดูยากนิดนึงมันต้องแกะกิ๊บออกนะแต่ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับหัวน็อตฝาท้ายเดิมๆซีลด้านข้างเดิมๆนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับซีลนุ่มๆไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับฝาท้ายหายห่วงนะครับ ไฟท้ายนะครับไทยโคอิโตะนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะฮะไทยโคอิโตะเป็นบริษัท ผลิต part อะไหล่ของป้ายแดงเท่านั้นนะครับตรงนี้พี่ๆท่านไหนยังไม่ทราบนะฮะก็ขออนุญาตแจ้งไปให้รับทราบด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลกันนะครับด้านหลังนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะเรามีให้ครบหมดนะครับยางอะไหล่ของ Camry ก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้ นะครับนี่เลยเป็นแม็กเดิมของเขานะฮะตรงนี้ผมเปิดยากนิดนึงนะผมขออนุญาตกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะฮะมันหนัก อ่ะด้านหลังนะครับ โครงสร้างด้านหลังเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นเหล็กต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะฮะในเรื่องของอ่ารอยซีลทางมะพร้าวนะครับก็เป็นสีขาวใสๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะฮะถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยไอซีลทางมะพร้าวนะถ้าเป็นสีเดาอ่าสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสันนิษฐานได้เลยนะว่ารถมีทำซีลมานะครับอาจจะมีอุบัติเหตุอย่าเรียกว่าอาจจะเลยนะฮะถ้าเกิดมันมีแบบนั้นผมเรียกว่า confirm เลยว่ามีชนท้ายมานะครับอันนี้เดิมๆนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมๆแบบนี้ อ่าสวยๆนะครับพี่ๆสนใจรีบโทรมานะฮะวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่เก้านะครับรถยังอยู่ยังไม่ติดจองนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหลาย นะครับโครงสร้างข้างหลังเดิมแท้แน่นอน นะครับตรงนี้สบายใจได้นะผมแจ้งแล้วนะฮะซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับนี่ คานด้านหลังนะครับเดิมๆไม่คดไม่งอโครงสร้างต่างๆนะฮะให้ดูทุกจุดนะครับโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆท่านไหนเนี่ย ที่กำลังหาตัว Toyota Camry ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะผมมองว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะตอนนี้เพราะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะฮะกระจกหลังเดิมแท้นะครับไล่ฝ้ายมีติดมาให้เบรกดวงที่สามมีติดมาให้ นะฮะนี่ กระจกด้านหลังเป็น Toyota แบบนี้ นะครับ ไปดูต่อด้านขวานะฮะผิวพรรณด้านขวานะฮะสวยงามนะครับไอ้ที่ขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นร่องรอยอารยธรรมนะบริษัทเราเปิดกว้างนะครับมีนงมีนกเข้ามาตรงนี้น่าขออภัยด้วยนะครับด้านหลังสวยๆนะครับ กันชนตัวแก้มแก้มท้ายนะฮะก็รอยตะเข็บรอยเชื่อมนะฮะก็สนิทดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะฮะตรงนี้สบายใจได้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆด้านขวาคมชัดนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานอย่างที่ผมบอก นะครับงดงามเลยสำหรับตัว Camry คันนี้นะฮะไปดูกันต่อในส่วนของภายในนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะฮะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปีสิบหก คันนี้นะครับภายในเป็นสีเบจนะครับตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะครับแผงประตูนะครับเป็นสีเบจนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะกระจกนะฮะปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับออโต้ได้ทุกบานเลยนะครับทั้งสี่บานออโต้นะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะมี blind spot ด้วย <coughs> นะครับนี่ blind spot นะครับ parking sensor วี เอส ซี การลื่นการถลายนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันนะครับสำหรับตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นหนังเดิมโรงงานนะครับเป็นหนังเดิมโรงงานแบบนี้นะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะหุ้มมาใหม่นะมันเนียนเกินไปนะฮะน่าจะหุ้มพวงมาลัยมาใหม่สวยๆนะครับเดิมๆเลยนะครับหนังสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองข้างนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยเอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียง นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดวิทยุต่างๆนะครับด้านขวาเอาไว้ควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับนี่ด้านหน้าหน้าจอหน้าปัดนะครับ เอ็ม ไอ ดี นะครับมี Cruise Control ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับ นี่ ปุ่ม Push Start นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless กุญแจน่าจะอยู่ในนี้ อ่านี่กุญแจเป็น Smart Keyless แบบนี้ นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะขึ้นไปบนรถก่อนเดี๋ยวผมอธิบายให้หมดก่อนแล้วกันนะครับเบาะนะครับทั้งคู่หน้าเลยจะเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับมีดันหลังมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ปุ่มดันหลังนะครับนี่เบาะสีเบจสวยๆเบาะหนังไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ เบาะคนนั่งก็เหมือนกันปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะไม่มีฉีกขาดนะฮะเดิมๆทุกจุดนะครับสำหรับตัวเบาะหลังคงหลังคานะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมนะครับสวยสะอาดคันนี้เนียนกริบนะหัวน็อตเสาบี นะฮะไล่มานะครับเดิมๆทุกจุดเลยนะสติกเกอร์ลมยางต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมด นะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยนะฮะกดปุ่ม push start เลย เสียงเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ โครงสร้างต่างๆเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับประตูประตูต่างๆอ่ะผมให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะฮะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับรถเดิมสดมากนะฮะสำหรับเครื่องเสียงนะครับมาดูต่อนะฮะเครื่องเสียงนะครับเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับได้หมดเลยสำหรับเครื่องเสียงนะครับแอร์นะครับเป็นออโต้แยก Channel เป็น Dual Zone เรียบร้อยแล้วนะครับมีแอร์ตู้หลังนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับม่านไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นหก speed นะครับหัวเกียร์เป็นลายไม้แบบนี้นะฮะแผงเกียร์คอนโซลต่างๆนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้ นะครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อย นะไม่มีจงเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้นนะในเรื่องของคอนโซลนะครับใบสคบดูกันนิดนึง Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สิบหก ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับตรงทุกอย่างนะผมแจ้งรายละเอียดเนี่ย กับราคาขายเนี่ยผมแจ้งตรงตามที่บริษัทให้นะครับไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับสไตล์การรีวิวของผมนะครับสไตล์การขายของผมนะครับเป็นแบบนี้เลยของแถมผมมีให้แน่นอนนะครับสำหรับใครพี่ๆท่านไหนที่ซื้อกับผมนะฮะผมมีให้แน่นอนนะครับสบายใจได้พามาดูด้านหลังต่อ นะฮะ ด้านหลังนะครับอย่างที่ผมบอกไปมีแอร์ตู้หลังมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่เลยนะฮะเป็น Dual Channel จากด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยม่านกันแดดสำหรับคนนั่งหลังแบบนี้ นะครับม่านกันแดดด้านหลังกระจกหลังเป็นไฟฟ้านะครับกดปิดได้แบบนี้ นะครับเบาะสวยๆเบาะหนังสวยๆเดิมๆทุกจุดไม่มีรอยฉีกขาดอะไรนะครับสมบูรณ์เลยนะฮะสำหรับ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สิบหก นะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับรีบทักมารีบติดต่อมานะครับรถไมล์น้อยมากผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานสำหรับตัว Camry นะฮะแล้วก็เพราะว่า ซื้อง่ายด้วยช่วงนี้นะครับ ดอกเบี้ยมันต่ำนะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ รีบติดต่อมานะฮะตัว rate ดอกเบี้ยที่ผมแจ้งไปนะฮะ สองจุดห้าเก้า ถึง สองจุดเก้าเก้า เนี่ยจะหมดเขตแค่เดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักมารีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดู เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถครับ โอเคครับ มาดูกันต่อนะฮะในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถห้องเครื่องกันนะครับว่าสวยเดิมขนาดไหนนะครับ เริ่มที่เครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็น Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส นะครับเบนซิน E ยี่สิบ ได้นะครับคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับกับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะฮะก็ถือว่าเครื่องยนต์เนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะฮะในเรื่องของอัตราการเร่งเนี่ยหายห่วงนะฮะขับนิ่มขับสบายปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับ วี เอส ซี ในระบบการเลื่อนการถลายเนี่ยมีมาให้ที่ผมแจ้งให้ในในการรีวิวที่ตัวรถเมื่อกี้นี้นะครับ วี เอส ซี มีให้เรียบร้อยแล้ว ที อาร์ ซี นะครับกันล้อฟรีมีให้ครบหมดนะครับเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ นะครับครบจบในคันเดียวแน่นอนนะครับเบ้าโช้คนะครับเดิมๆเนี่ยรอย mark โรงงานยังอยู่เลยนะครับเบ้าโช้คสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสีแต้ม mark โรงงานต่างๆอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะทุกจุดไม่มีคดไม่มีงอนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็ดังแบบนี้เลยนะครับนิ่งๆเดินนิ่งๆแบบนี้นะเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวอะไรไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดอยู่แล้วนะครับน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะฮะเราเปลี่ยนถ่ายให้ตอนเรารับรถอยู่แล้วนะครับตรงนี้สบายใจได้นะฮะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น น่าสนใจมากนะฮะนี่เดิมๆทุกจุดเลยเบ้าโช้ค นะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะฝากระโปรงนะครับตัวค้ำฝากระโปรงก็เป็นโช้คนะตามสไตล์ Camry นะครับหัวน็อตนะครับมีมีการขยับมานะครับไม่ต้องกังวลนะครับเวลามันขยับเนี่ยผมแจ้งตามตรงนะว่ารถเนี่ยฝากระโปรงต้องมีเก็บงานสีในเรื่องของสะเก็ดหินมาบ้างเลยนะฮะไม่งั้นรถมือสองนะครับรอยสะเก็ดหินเต็มฝากระโปรงเงี้ยผมคิดว่าไม่มีไม่น่ามีใครรับได้นะครับตรงนี้ก็ฝากระโปรงเนี่ยเรามีการพ่นสีมานะฮะจาก อาจจะเป็นสีเคลมประกันจากก่อนที่จะมาถึงเพชรยนต์อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าซีลด้านข้างเดิมๆนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับซีลเดิมๆนะครับ ฝาท้ายอ่าฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะน้ำยาปรับอากาศนะครับตรงนี้แผงกันความร้อนสวยๆเลยไม่ลอกไม่ขุยนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะฮะฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ฝากระโปรงบางๆนะครับสบายใจได้ อ่ะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับหรือจะซื้อสดนะครับก็จัดมาได้เลยนะฮะขออนุญาตฝากนะฮะ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบหก คันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมบิวเพชรยนต์นะฮะกันสาดยังไม่มีเบ้ากันรอยยังไม่มีผมแถมติดไปให้ได้นะครับอ่า เขาเรียกว่าประกันเครื่องเกียร์ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้มีประกันเครื่องเกียร์ติดมาด้วยนะครับหนึ่งปีนะครับถ้าเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับใช้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ดอกเบี้ยพิเศษนี้นะฮะทางธนาคารธนชาตนะครับเขาก็จะ มีเงื่อนไขในการที่เราจะต้องมีประกันเครื่องเกียร์นะฮะของศูนย์โตโยต้าด้วยหนึ่งปีนะครับตรงนี้ก็สบายใจไปอีกต่อหนึ่งนะฮะและการตรวจรถนะครับตรวจสภาพรถนะครับทางบริษัทเพชรยนต์เราตรวจสภาพให้นะเพราะว่าการใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษนี้นะครับทางธนาคารธนชาตมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะฮะรถต้องเป็นเกรด A เท่านั้นถึงใช้เรทดอกเบี้ยนี้ได้นะฮะเราจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับขออนุญาตฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะฮะก่อนจะจากกันไปวันนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ